สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นอนเล่นนะคะยังไม่ตื่นค่ะ ก็เลย ไลฟ์ดูนะคะไลฟ์ดูเพื่อนๆนะคะ <laughs> ไลฟ์ดูเพื่อนๆค่ะนะคะ ยังไม่ตื่นค่ะวันนี้ วันนี้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ อืม ไลฟ์ดูกับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปอุ่นข้าวให้ ให้ลูกแมวก่อนนะคะ อุ่นข้าวให้ลูกแมวจ้า อุ่นข้าวให้ลูกแมวนะคะ หวัดดีค่ะคุณเปรม คุณเปรมจ้าคนสวยค่ะ ยังไม่ตื่นนะคะยังไม่ตื่นค่ะเดินอยู่นะคะยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวนะคะ ก็เลยเดินอยู่นะคะ ว่าอย่างไรว่าอย่างไร ว่าอย่างไรคะว่าอย่างไรคะ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะภาพภาพหายหายนะคะ เดี๋ยวป้าจะ เสียบปลั๊กหม้อข้าวนะคะ เสียบปลั๊กหม้อข้าวค่ะอุ่นข้าวให้ ให้แมวนะคะให้แมวนะคะ <coughs> อุ่นข้าวให้แมวนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ หลบหลบหายหายหลบหลบหายหาย อุ่นข้าวให้แมวนะคะ ข้าวให้แมวนะคะให้แมวค่ะนะคะ อุ่นข้าวให้แมวนะคะให้แมว อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ อยู่ไหนนออยู่ไหนนอ <coughs> อุ่นข้าวให้แมวนะคะให้แมวค่ะ ให้แมวนะคะ อุ่นข้าวให้แมวจ้าอุ่นข้าวให้แมว <laughs> ไม่ได้ตั้งไว้นะคะ คุณเปรมสวัสดี สวัสดีค่ะ เสื้อสีอะไร เสื้อสีขาวค่ะ เสื้อสีขาวนะคะ เสื้อสีขาวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไอ้ปลาทูน่าค่ะนะคะ ปลาทูน่าใส่ ใส่อุ่นให้แมวนะคะ ลูกแมวค่ะ มันพาลูกมันมานะคะ มันพาลูกมันมาค่ะนะคะ <laughs> ใส่เสื้อเต็มตัวค่ะนะคะ ปลาทูน่าปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่าปลาทูน่าค่ะ <laughs> ทูน่านะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ อาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัว โอเคนะคะ โอเคค่ะ อุ่นแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ไลฟ์เล่นๆนะคะ ตื่นเช้าเข้ามาก็ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไร ต่อไปก็จะไลฟ์ ไลฟ์ดึกๆหน่อย ไลฟ์ดึกๆหน่อย แล้วก็ไลฟ์เช้าๆหน่อยดีกว่านะคะ เนาะหรือไง โอเคค่ะ โอเคค่ะนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินมาห้องรับแขกนะคะ เดินห้องรับแขกจ้า ยังไม่ได้ตื่นเต็มที่เลยนะคะ ไม่ได้ตื่นเต็มที่ค่ะ ก็เลยถือโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์นะคะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะ ผึบผับผึบผับป้าก็งงค่ะนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวค่ะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ได้หกนาทีนะคะก็เอาประมาณนั้นนะคะเนาะ เดี๋ยวก็ทำอะไรธุระอะไรเสร็จแล้วก็ไลฟ์ยาวๆนะคะเนาะ ป้าก็อยากไลฟ์เช้าๆ ต่อไปเดี๋ยวจะไลฟ์เช้าๆดีกว่านะคะ สายๆก็ สาย แปดเก้าโมงก็ก็ดีค่ะนั่นน่ะผู้ชมเยอะนะคะ แต่หกโมงเจ็ดโมงไม่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ป้าว่าจะเปลี่ยนเวลาไลฟ์นะคะ น้องเปรมนะคะสวัสดี เสื้อสีอะไรเสื้อสีขาวลูก เสื้อสีขาวนะคะ เสื้อเสื้อ เสื้อ เสื้อชั้นเสื้อชั้นในเต็มตัวลูกเต็มตัวเต็มตัวเลยนะคะ แบบมันมันเป็นรัด ความอ้วนด้วยอะไรด้วยนะคะเนาะอืม ได้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวป้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วขึ้นมาไลฟ์ใหม่นะคะเนาะ ตอนนี้เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นนะคะ เพิ่งตื่นก็เลยไปอุ่นข้าวแมวก็เลยกดไลค์ดู <laughs> กดไลค์ดูค่ะนะคะ หวัดดีนะคะอย่าลืมอย่าลืมทำสมาธิด้วยนะ ก่อนตื่นก่อนนอนก่อนทำอะไรกับพุทโธนะคะพุทโธไว้นะคะ หวัดดีจ้าหวัดดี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 ทุกคนนะคะ กล้องมันจะบุ๊บวับบุ๊บวับนะคะเนาะมันมันไม่นั่งคงที่มันไม่นั่นหรอกนะคะ โอเคนะคะเนาะ ป้าว่ากันนี้น่ะมันได้แปดนาทีแล้วนะคะเนาะโอเคนะจ๊ะสวัสดีค่ะ มันมัน มันไม่งามลูกถ้าไลฟ์แบบนี้มันไม่งามเนาะ